ละครสั้น FC เรื่อง ผัวเมียทะเลาะกันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
ทำบ้านใหม่หน่อย ทำบ้านใหม่ให้
เล่นเปียโนดีกว่า นี่ คุณทำอะไรเนี่ย ผมก็เล่นเปียโนไงคุณ นี่ และวันนี้เนี่ยไปซื้อกับข้าวให้ฉันด้วยนะไปซื้อน้ำปลาไปซื้อน้ำส้มไปซื้อน้ำตาลแล้วก็ไปซื้อปลาทูไปแล้วก็ไปซื้อผักกาดแล้วก็ไปซื้อหัวหอมแล้วก็ไปซื้อหยุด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 นี่คุณจะให้ผมไปซื้อคนเดียวเลยเหรอก็ใช่ไงทำไมอ่ะ คุณก็ไปซื้อเองสิ ไม่ได้คุณเป็นผัวฉันนะคุณต้องไปซื้อ ไม่ผมไม่ไปหรอก
ไปกินหมู
ได้
กระทะ
ซื้อเองก็ได้
ไปกินหมูกระทะ ไปกินหมูกระทะ
โอ้ยเดี๋ยวเดินไปก็ถึงแล้วนี่ ไม่ต้องใช้รถไป เดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นไอ้นี่อีก
ไปกินหมูกระทะ
อวดรวยนั่นแหละ เฮ้ย เดินไปก็ได้หรือใช้จักรยานไปก็ได้หุ้ย
เพื่อโฆษณา
ใช้นิดหน่อยก็ไม่ได้เนี่ย ใช้จักรยานไปก็ได้
อยากดังครับ
โอ้ย
แต่ไม่มีคนดูเลยครับ
เฮ้ยลุง ระวังหน่อยดิ
อยากดังครับ แต่ถ้าผมไม่มีคนดูเลยครับ
อ้าวทำไมจักรยานมันลอยได้วันนี้ ให้ช่างมันเถอะ
ก็ไม่มีคนกดใจให้ด้วย
เฮ้ย ต้องไปซื้อเองเนี่ย ต้องมาทำให้กินอีกเดี๋ยวเว้ย ใช้นิดหน่อยก็ไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณครับ
มันต้อง
ถ้าผมไม่มีคนดูเลยครับ
แค่ปั่นไปแค่นี้เองมันก็ถึงแหละ
แต่ก็ไม่มีคน
ใช้นิดหน่อยก็ไม่ได้
ให้ดู อยากดังครับ
ไปซื้อเองก็ได้
แต่ไม่มีคนดูเลยครับ อยากดังครับ แต่ถ้าไม่มีคนดูเลยครับ
ไปซื้อ น้ำปลาไปซื้ออะไรที่ฉันอันนี้ให้เนี่ย จดใส่สมุดกันละกันจดละ โอเค ลงเนี่ยมันลอยได้เห็นไหมเนี่ย
อยาก
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพลังนารูโตะ
ไม่มีคนดูเลย
คาถานารูโตะอาเบะชาโบอาเบะชาบะ คาถานารุพี่มีอะไรให้ขายบ้างอ่ะ
คนดูเลยครับ
มีน้ำปลา มีน้ำส้ม มีทุกอย่างหยิบมาได้เลย งั้นหุยเอาเลไปด้วยเอาเลไปด้วย นี่ปลาเหรอปลาอะไรอ่ะ ปลาซาจิเหรอโอเค เคี่ยวให้หมดเลย โหนี่ไงน้ำปลาโอเคเอามา เฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเอามา นี่ไงฉันเอามาแล้วเห็นไหมมันอันนี้ไปเนี่ย โอ้มีแซนด์วิชมีซูชิมีข้าวปั้นเฮ้ยเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเอาให้หมดนี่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 เอาให้หมด โอ้เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ตังครับ
น่ากินมากน่ากินมากเลย
อยากได้คนดูเลยครับ
อันนี้อะไรอะ
อยาก
ที่โอนเงินเหรอ เปล่า
ถ้าไม่
เอ้ยไม่รู้สิอันนี้มันไอติม รสโปรดฉันด้วย เอา หยิบฉันหยิบไม่ได้ นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าค่อยเชิญมาใหม่นะคะไม่มาแล้วค่ะทำไมอ่ะ ก็ ผัวไม่ อยากมา อ่ะไปดีกว่า กลับบ้านใช้นิดเดียวก็ไม่ได้หัว ไม่มีหน้าเอามาเป็นผัวเลย
ยังไม่
แค่นี้เองมันจะเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
แต่ถ้าไม่มี
เห็นหน้าฉันเป็นตัวอะไรล่ะ
อยาก
แค่นี้เองเห็นหน้าฉันเป็นตัวเป็นหมูเป็นหมาหรือไง
แต่ถ้า อยาก
เนี่ย เห็นไหม
แต่ไม่
ฉันก็ปกตินะ
ใจ
ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้
ขอบคุณ
ไม่เห็นมีอะไรเลย เนาะ กลับบ้านดีกว่าอะไรของมันวะเนี่ย หน้าตาก็เหมือนกันเกิดมาก็เหมือนกันเนี่ยเว้ย ต้องมาอยู่กับระบาดกับไอ้ตัวนี้อีกเนี่ยอุ้ย เอา อันนี้กลับมาเป็นปกติแล้วเหรอเอาเก็บที่อ๋อนี่ไงกลับมาเป็นปกติแล้ว เก็บที่อุ้ย แล้วถ้ามันไปแล้วมันก็ลืมจักรยานอีกแหละ ลืมไปมันไม่ให้ไม่ต้องให้มันไปหรอก มันลืมอีก ทำกับข้าวให้กินหน่อยเดเดี๋ยวทำให้ แหมฉันไปซื้อน้ำปลาน้ำส้มผักแค่เนี้ย มันเป็นโวยวายโอ๊ย หยิบน้ำปลาให้หน่อย แค่นี้เอง เดี๋ยวหยิบให้ แค่นี้มันหยิบไม่ได้เลยไงฮะ มันสูงดูตัวฉันสิทำไมล่ะ หยิบให้หน่อย อ่ะได้แล้วแค่เนี้ยกระโดดก็ไม่ได้ยังไงฮะเนี่ยเอาไป เข้าใจมาก รอกินข้าวดีกว่า อ๋อ นั่งก็ผิดอีกโอ้ย โอ้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอาจรา อันนี้จราว้าวน่ากินมาก อ๋อกินอยู่ตรงไหนวะนี่
กินไม่ได้
อร่อยไหมล่ะ
ทำไมจะกินไม่ได้
ไม่เห็นอร่อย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 
เสียแล้วจะไม่สบาย
ต้องทำงานอีกเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเนี่ย โอ้ย แหวะ ทำอาหารก็ไม่อร่อยอีกเว้ย น่าเลิกจริงๆเลย อุ้ยแอบไปมีชู้ดีกว่า นี่รถฉันนั่นแหละ ส่วนรถมันก็สีชมพูมีคิตตี้มั่งโตอย่างกับนี่ควายเลย ไปดีกว่า หนีออกจากบ้านดีกว่า เลิกกัน ลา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  เฮ้ย นี่ ไอ้บอย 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 เอ้า ไอ้บอย เอ้าไม่มี เอ้าไม่มี ไอ้บอย อยู่ไหนเนี่ยเอ้าไม่มี เฮ้ย หนีอย่างนี้ก็ได้เหรอ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บุยบุย